สะพานพระปกเกล้า โรแมนติกจริงๆน่าพาแฟนมานะครับทุกคนน่าพาแฟนมาเที่ยวเนาะ น่าพาแฟนมาล่องเรือครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าใครมีแฟนครับขอเชิญมาล่องเรือครับนี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้พี่น้องนี่ครับ ป้าดีครับ ด้านหน้าเข้าไปไม่ได้นะครับด้านหน้าคนหลายครับ
วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม และในท่าเรือนี้ Next here วัดอรุณ For government Alight here พระพ่อมังกร เที่ยวอย่างเที่ยว
有没有？有零钱了？有零钱了？
สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ ภาพยามค่ำนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็วัดอรุณครับ นี่วันนี้ก็มีสาวหมวยนะครับทั้งสาวหมวยทั้งสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ วัดอรุณครับโอ้โหสวยจริงๆ โอ้โห เปิดไฟแล้วสั่งสวยงามซะเหลือเกินครับพระปรางวัดอรุณในยามเย็นครับ
วัดอรุณ
นี่ด้านนี้ก็เป็นสาวหมวยพี่น้อยนะครับ <laughs> สาวหมวย <laughs> นี่ <laughs> วัดอรุณในยามเย็นครับ นี่
Passengers alight here.
ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาล่องเรือในยามเย็นนะครับ มาส้มความงามเนาะ ด้านนี้ก็วัดอรุณครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ เปิดไฟแล้วสร้างสวยงามครับ พระปรางวัดอรุณครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> คนเต็มครับเพิ่นก็มา ล่อลงเรืออยู่ที่ท่าเรือวัดอรุณนะครับนี่ครับ ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายคลิปเนาะ ด้านพูนก็เป็นซอยประตูนกยูงครับด้านตรงข้ามครับนี่เป็นสาวมวยสวยสวย <laughs> ด้านพูนก็เป็นซอยประตูนกยูงครับด้านตรงข้ามครับ คุ้มค่าจริงๆครับพี่น้องราคา40 บาทครับ คุ้มค่าจริงๆนี่ครับมาชมความงามเนาะ พระปรางวัดอรุณนี้ก็คือสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่คนมาเมืองไทยก็ต้องมาแต่งชุดไทยอยู่ที่วัดอรุณครับนี่ครับ ขึ้นมากันแล้วครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับนี่ขึ้นมาที่ชั้น2ครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนจีนครับ ทั้งสาวฝรั่งด้านพูดเป็นสาวฝรั่งครับ ด้านนี้เป็นสาวหมวย <laughs> นี่เป็นสาวหมวยใส่แว่นตาสวยสวย <laughs> ณวันถ่ายคลิปนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ7 ล้านกว่าคนนะครับณวันถ่ายคลิปนี้ครับ ตอนนี้ชั้น2เต็มคาราเบลตอนนี้ นี่สาวหมวยครับ <laughs> โอ้โหเรือออกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องงาบองาบอนี่ครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ ค่าเรือ40 บาทนะครับนี่ครับ ตอนนี้ชั้น2เต็มครับตอนนี้ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยเนาะวันนี้ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากครับ ซึ่งมาคลิปก่อนก็ท้องฟ้ามืดครึ้มแต่วันนี้ โอ้โหดังสวงสวรรค์ครับ ด้านนี้ก็ วัดกัลยาครับ
Cuando vea el aire acondicionado sale. Ah, le falta un montón.
โอ้โห ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปนะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือราชินีครับ ท่าเรือราชินีครับด้านนี้ นี่ครับ ท่าเรือราชินีครับ40 บาทถือว่าคุ้มค่ามากครับก็ไม่แพงนะครับเพราะว่า40 บาทกับวิวหลักล้านพันล้านหมื่นล้านเนาะแบบนี้ ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับ แต่สาวหมวยอยู่ด้านนี้ครับสาวหมวย <laughs> โอเคต่อไปก็จะไปที่ไอคอนสยามนะครับทุกคน ด้านนู้นก็คือวัดประยูรในยามเย็นครับนี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็สวยงามครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการไป เยาวราช
โอ้โห เมื่อคำสิวะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แต่ชั้น2นี่เต็มนะครับนี่ครับ <laughs> คนหลายครับนี่ครับพี่น้องตอนนี้เลิกกันเรื่องดังครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ ชั้น2นี้เต็มคาราเบลวันนี้ สะพานพระปกเกล้าด้านนี้นี่ครับ สะพานพระปกเกล้า โรแมนติกจริงๆน่าพาแฟนมานะครับทุกคนน่าพาแฟนมาเที่ยวเนาะ น่าพาแฟนมาล่องเรือครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าใครมีแฟนครับขอเชิญมาล่องเรือครับนี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้พี่น้องนี่ครับ ป้าดดีครับ ด้านหน้าเข้าไปไม่ได้นะครับด้านหน้าคนหลายครับ โอ้โห ด้านนู้นก็เป็นห้างไอคอนสยามครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์ครับ ท่าเรือราชวงศ์ด้านนี้นะครับ
ราชวงศ์
ราชวงศ์ครับ
For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
โอ้โห งดงามจริงๆ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่ครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนจีนเนาะนี่ครับ ท่าเรือราชวงศ์ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่งไม่ติดครับ <laughs> นี่ครับต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ ด้านพูนก็เป็นไอคอนสยามครับ ท่าเรือราชวงศ์นะครับด้านนี้ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจจริงๆวันนี้ ไม่มีเมฆครึ้มไม่มีเมฆเนาะพี่น้อง ซึ่งมาคลิปก่อนท้องฟ้ามืดครึ้มครับ คล้ายฝนจะตกนะครับแต่มารอบนี้ท้องฟ้าสดใสเป็นสีเหลืองทองครับ โอเคต่อไปก็เป็นไอคอนสยามนะครับทุกคนนี่ครับ ไอคอนสยามครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆนี่ครับมุมนี้ครับ ไอคอนสยามนะครับ
RI
นี่สาวหมวย <laughs> อ๋อสาวฝรั่งครับเรียกว่าสาวหมวย <laughs> นี่ครับทุกคนมุมนี้ครับ มุมตรงหน้านี้โอ้โห มุมตรงหน้านี้สวยจริงๆ นี่ครับมุมนี้ครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามดังสวงสวรรค์ครับทุกคนนี่ครับ ไอคอนสยามครับ แต่มือถือของโบนัสเครื่องนี้จะดูมืดๆนะครับ มือถือเครื่องนี้ก็คือ Samsung S23 FE ครับ ถ้าตรงหน้ามืดภาพก็จะมืดนะครับ ก็เป็นภาพธรรมชาติเนาะ ด้านนี้ก็เป็น River City ครับ River City ด้านนี้ มาถึงแล้วครับห้างไอคอนสยามนะครับทุกคนนี่ครับถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญมาล่องเรือครับ มาล่องเรือชมความงามเนาะ สองฝากฝั่งลำน้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โหช่างสวยงามซะเหลือเกิน นี่ครับไอคอนสยามครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยงามเด้ครับนี่ครับ ป๊าดเปิดไฟแล้วสั่งสวยงามเนาะ
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามมาถึงแล้วครับไอคอนสยามครับ
เรือเตรียมตัวลงเรือด้านท้ายเรือ Icon Siam. Icon Siam.
โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆ
Passengers arriving
ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องนี่ครับ
stand by at the
คนเต็มครับวันนี้ครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจาก
โอ้โหนี่ครับ คนหลั่ง ไหลมาเที่ยวห้างไอคอน
Please mind the gap between the boat and the pier.
สยามนะครับ ป๊าดวันนี้เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็มาล่องเรือเนาะแต่ด้านนี้เป็นสาวหมวยนี่ครับ ไม่เห็นเนาะมันมืดเนาะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญครับขอเชิญเธอมาล่องเรือและก็ขอเชิญมาที่ห้างไอคอนสยามครับ ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัว ลงเรืออยู่ที่ห้างไอคอนสยาม ก็ต้องเรียกว่า ขึ้นฝั่งเนาะ ขึ้นฝั่งครับต่อไปก็ขอขึ้นฝั่งอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับ สวยจริงๆห้างไอคอนสยามครับพี่น้องนี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ และก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการไปหาเลาะถ่ายคลิปครับ โอ้โหนี่สาวมวย เห็นบ่เนาะ <laughs> ตอนนี้เรือรอเข้าเทียบท่าครับนี่ด้านนี้ก็สาวมวยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอเคเรารอเข้าเทียบท่าครับ ตอนนี้เรือรอเข้าเทียบท่า เรือหลายคนก็หลายครับ ค่าเรือ40 บาทถือว่าคุ้มค่ามากพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้ภาพมืด ก็ต้องขอโทษเด้อเป็นที่มือถือนะครับ เป็นที่มือถือ โอ้โห วันนี้คนหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามห้างก็แทบแตกเนาะ วันนี้ก็คือวันที่3นะครับวันที่3อ๋อพี่น้องวันนี้คือวันที่4ครับวันนี้คือวันที่4มีนาคม2568ครับนี่เป็นสาวหมวยสวยสวย วันนี้คือวันที่4นะครับวันที่4มีนาคม2568นะครับ วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว7 ล้านกว่าคนครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นฝั่งเนาะอยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับ คนเยอะจริงๆ โอเคเราขึ้นฝั่งกันดีกว่า นี่ครับพี่น้อง คนหลายเพิงนะครับนี่ครับ ป๊าดคนเยอะจริงๆสุดยอด เมืองไทยครับเรื่องการท่องเที่ยวไม่อยากนึกภาพเลยสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรมหาสงกรานต์ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง bye bye นี่เรือไปแล้วครับปลายทางเอเชียทีครับ bye bye